ฮัลโหล สวัสดีจ้ายินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Hana25 นะ วันนี้ก็มารีวิวอีเวนต์การ์ดเนาะ วันนี้เป็นอีเวนต์การ์ด เป็นตัวละครใหม่ โอเค มาดูกันเลย นางชื่อว่าสกาดี แล้วก็มีการ status ก็ถือว่าสูงอยู่ ควบคุมเต๋า 96 มาดูจี้ติดตัวของนางก็คือควบคุมลูกเต๋า 52% ถ้าไม่ออกจะเพิ่ม 3% แล้วก็เพิ่มอีก 10% เมื่อใช้คีย์คู่ ก็เป็นการรวมระหว่างหมวกเพิ่มอัตรากับหมวกที่เพิ่มอัตราเมื่อใช้คู่คี่เนาะ แล้วก็ skill ของนางก็คือ เมื่อตกพื้นที่ของฝ่ายตรงข้าม เท่าไหร่นะ 35% ไหม เดี๋ยวดูก่อน อ้าว เร็วๆสิ 35% ยกเว้นค่าผ่านทาง แล้วก็ไปพื้นที่ของตัวเอง แล้วก็ถ้าไปแล้วตรงนั้นเป็นแลนด์มาร์คพอดีก็จะ 100% สร้างหลุมดำเลย เป็นจี้ combo ระหว่างตกบ้านเพื่อน เอ้ยไม่ใช่บ้านเพื่อน บ้านฝ่ายตรงข้าม เว้นค่าผ่านทางแล้วก็ไปบ้านตัวเอง ผสมกับจี้สร้างหลุมดำ เมื่อตกแลนด์มาร์คก็จะสร้างหลุมดำ ก็ถือว่าน่าจะโหดนะ ก็โหดแหละ เพราะว่าเท่ากับได้นางก็คือมีจี้4ตัวอยู่ในตัว ประมาณนี้อะ มาดูวิธีหากัน วิธีหาก็คือนี่เลยจ้า แพ็กการ์ด 200 แพ็กการ์ดแห่งความชิบหาย อีเวนต์เล่นก็จะได้ tourism ชนะคูณ2นั่นเองก็จะได้แพ็คหนึ่ง ชนะลาย เอ้ยไม่ใช่ชนะไอ้นี่นี่หว่า อันนี้ชนะเกาะ ชนะเกาะได้แพ็คหนึ่ง ชนะลายได้อีกแพ็คหนึ่ง ก็เป็น2แพ็คเนาะ แล้วก็วันนี้แจกฟรีอีกแพ็คหนึ่ง ฉันดูมาแล้ว โอเค นี่คืออัลบั้มของนางที่เราจะต้องแลก เนี่ย หารองเท้าของนางอ่ะ 1 ถึง 4 แลกเป็น S แล้วก็หา A บวกอีก 1 ถึง 3 แลกเป็น S บวก ยากชิบหายเลยค่ะ แล้วก็เราหาได้อีกวิธีหนึ่งก็คือรวม ถ้า A บวก A บวกก็จะเป็นพวกการ์ด S ทั้งหลายแหล่ เป็นการสุ่ม แล้วก็ถ้า A กับ A ก็จะเป็นสุ่มเป็น A บวก แล้วก็รู้สึกว่าที่ไปอ่านประกาศรู้สึกว่าจะมีโอกาสก็ได้ S เหมือนกันนะ งบของเรามีแค่นี้นะจ๊ะ นี่ แค่ 402 รอบเท่านั้น เดี๋ยวเราจะ เราจะยังไม่เปิด เราจะนี่เดี๋ยวนะแป๊บนึง ในนี้จะมีแพ็คฟรีอยู่อันนึงนะ ฉันเห็นอยู่ อยู่ไหนวะเนี่ย นี่ในนี้มีแพ็คฟรีอยู่แพ็คนึง เดี๋ยวเราจะไปเล่นก่อน ไปเล่นชนะเกาะแล้วก็ชนะลายเนาะ โอเค ฉันจะใช้ใครดี ใช้นางละกัน เราจะเล่นเป็นสายจบเร็ว เอาอันนี้ไป อะไรอีก โทรโข่ง ฉันควรเอาไปไหม เอาโทรโข่ง เอาบินไปด้วย อ๋อ ฉันรู้ละ เอาคอมโบเผื่อแบบคอมโบกับปาวานอะไรงี้ โอเค ไปค่ะ เป้าหมายของเราก็คือชนะเกาะแล้วก็ชนะลายนะ ตัวนี้เราจะเอาเป็นชนะเกาะก่อนละกัน ไปค่ะ เอา 5M ก็พอ
มาเลยมาเลย
ก็ไม่ได้คาดหวังอะไรกับอีเวนต์นี้นะ อุ๊ย คะแนนป้องกันระดับหมดไปแล้วเหรอ เกือบใช้เพจแล้วเมื่อกี้ โอเค ไปค่ะ ฉันว่านางได้ยาก
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
แล้วก็ระบบล็อกการ์ดต้องมาค่ะ
เย้ ได้เล่นเป็นคนแรกทอยลูกเต๋าเลย
อยากได้อะไรง่ายๆก็แนะนำให้สมัคร ID เล่นใหม่ไปเลยนะจ๊ะ เกมอวยแน่นอน เวล1ก็ได้แหละ ไว้อะไรวะ ไว้ลีโอนาร์โดแล้วอะ 2ใบเนี่ย ไปดูคนในกลุ่มมา อืดหน่อยนะ เพราะว่าฝนเพิ่งจะตกไป
ตาฉันแล้ว
โอ้ยฉัน สร้างสามหลังทำไมวะเนี่ย ไม่ได้เอาแปลนมา
Double 4ตาฉันแล้ว 9
เนี่ย ตัวใหม่ก็คือเป็นหมวกอันเนี้ย หมวกนี้ผสมกับหมวกเพิ่มอัตราที่ไม่ออกแล้วจะเพิ่มอ่ะ
10 เจ๋งอะ พื้นที่ถูกยึดไปแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค2
อ๋อ ตัวธรรมดา
7
โอเค
ตาฉันแล้ว
โอเคปลาวาฬอยู่ตรงนู้นทอย7ก่อน
7
โอเค โทรโข่งออกไหมลูก มาดูกันค่ะ ไม่ออก เดี๋ยวนางเปลี่ยนสีนี่ฉันแน่เลย
Double 6
โอ้นางเบิ้ล6ด้วยอ่ะ
Double
ไม่เอานะ
7
โอ้ยไม่นะ ถ้านางเล่น ชนะ3ฉันก็แพ้แล้วเนี่ย
ขวา
ตกไปค่ะ ตกไปค่ะ ไม่ตกไปค่ะ
ว้าวชนะ
อีดอก เออ ตกไป
แพ้แล้ว
จะมาทำแบบนี้ไม่ได้นะ
7
อ๋อลูกฉัน โอเค แล้วนางก็ไปปาวานค่ะ จบค่ะ
Double
นั่นไง จบละ
โอ้ยเกือบชนะแล้วเชียว สวัสดีค่ะ
ฉันเอาโข่งไปไหมวะเนี่ย เหมือนไม่ได้เอาไปเลย
เริ่มเกม
คนเดิมค่ะ
มาดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double 12 3
อือหือ รอบนี้จะจบไลน์ว่างั้นเถอะ
ตาฉันแล้ว Double 12เลือกฟังก์ชันพิเศษ ตาฉันแล้ว 3ไม่นะ
เอาสิเอาสิ ว้าวโอ้โหสื่อต่อออกด้วยอ่ะ ตานี้มันควรเป็นของฉันค่ะ สร้างแม่งแลนด์มาร์คให้หมดเลยดอก
สร้างแลนด์มาร์ค
แล้วทีนี้เราก็จะเด้ง เด้งให้แม่ลูก
สร้างแลนด์มาร์ค
ดีมากค่ะ นี่แค่นี้พอ ว้าว เปิ้ลสีให้แม่ลูก โอ้โห
Double 8
ลูกกูรักมากค่ะ เอาไงดีอะ
ตาฉันแล้ว
เอาไงดี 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 10สิ
10
แม่นอะไรเบอร์นี้ โค้งออกอีกได้ไหม เยี่ยมค่ะ ทีนี้ก็โค้งออกเรื่อยๆแม่งเลยดอก
6
ออกให้แม่อีกนะลูก ออกให้แม่อีก ออกนะลูก ออก ออกให้แม่หน่อยลูก ไม่ออกแล้ว โอ้ย อ๋อเบิ้ล2ไปไหนล่ะ
สร้างแลนด์มาร์ค 5
โอเค
ตาฉันแล้วสร้างแลนด์มาร์ค
ไปค่ะ เลิศ โอเค ชนะลายได้ละ ต่อไปก็เหลือชนะเกาะเนาะ โอเค
มาเลยมาเลย
ขอคนเดิมก็ได้นะจ๊ะ ไปแล้วอะ นานจัง ไปค่ะ
เริ่มเกม
โหดไหมเนี่ย ใครมา
ดูกันว่าใครจะได้เล่นก่อน
โอ้โหชิบหายละ ฉันโดนฆ่าแน่เลยคุณพวกเธอ
ได้เล่นเป็นคนที่สอง Double 6 Double 12เสี่ยงดวง 7ตาฉันแล้ว
ไปค่ะ
Double 12เพิ่มฟังก์ชันพิเศษ ตาฉันแล้ว Double 2ตาฉันแล้ว 9
โอเค อย่างน้อยถ้านางกันก็ขอให้กันแค่อันเดียวก็พอ แล้วเราก็ค่อยบินไปเอาแปรงทาสีแล้วก็มาทา จบค่ะ ขอให้นางกันไม่ได้
7
โอเคได้อยู่
สร้างแลนด์มาร์ค
อุ้ยนางมีหลุมดำนี่ว่า
สร้างแล้ว
อ้าว โง่อีก
9
ว้าวอะไรนี่
สร้างแลนด์มาร์ค Double 12
อะไรอ่ะ นางจะทำอะไรอ่ะ อะไรอ่ะ นางเล่นอะไรวะเนี่ย
Double
เบิ้ลจังเลย โยอยากกันบ้าง <laughs> อยากกันเกาะนะลูก หรือนางจะเอา tourism วะ
Double
โอ้ยดีมาก
ตาฉันแล้ว 5
7ไม่ได้หรอ อย่าเบิ้ลนะ
7
โอเค บ้านใคร บ้านมัน
ตาฉันแล้ว
เบิ้ล2มา
Double 2
ว้าว ได้ซื้อต่อด้วย
พื้นที่ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค 7เพิ่มฟังก์ชันพิเศษ
เอาละ หนูเลือกเอาว่าหนูจะกันอะไรนะจ๊ะ กันบ้านหรือว่าจะกันเกาะ
5
โอ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปบินได้ไหม นางน่าจะกันเกาะ ฉันว่าแล้ว
ตาฉันแล้ว
12ไปเลยลูกแม่
Double 10
ไปบ้านตัวเอง
ใช้การป้องกันนะ ไม่นะ ตาฉันแล้ว สร้างแลนด์มาร์ค
ว้าว คุกกี้หมดแล้ว เบิร์น2
4
บิน ฉันรู้สึกว่าฉันมีบิน นั่นไง ไปค่ะ
ถือทัวร์ปลาวาฬ 9
โอเค จบแล้ว
ตาฉันแล้ว
ดีมากค่ะ ยอมแบบนั้นแหละ ลาก่อนค่ะ
ยอดนักลงทุน
โอเค เราได้แพ็กการ์ดครบละ
สวัสดีค่ะ
ป่ะ เราไปรีวิวการเปิดแพ็กการ์ดกันดีกว่า มาเลย มาดูกันนะคะว่าเราจะโดนล็อกการ์ดอะไร ฉันว่าฉันไม่ได้แน่นอน จัดมา แพ็คแรก ไปค่ะ A3 แพ็ค2 ไปค่ะ A3 นะคะ โอ้โห A3 2 อันแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกรอบก็ A3 ค่ะ ไปค่ะ A1 โอเค แล้วก็เราจะลงทุนอีก 400 เพชร ก็มีแค่นั้นแหละ ก็ลงแค่นี้แหละ ไปค่ะ A บวก1 A3 A โอ้โห A โอ้โห A3 เยอะมาก รอบสุดท้าย A2 A4 อุ้ย เราได้การ์ด S แล้วเพื่อนๆ เยี่ยมไปเลย อีเวนต์นี้กูได้แค่นี้แหละ ได้100เพชร เราขาด A2 แล้วก็ A บวก3 เรามีอันนี้ อุ้ย เดี๋ยวเราไปรวมการ์ดก่อนนะ แล้วเราค่อยมารับ A บวก2 กับ A บวก3 นะเพื่อนๆ จำไว้ด้วย อันนี้ โอเค A3 เรามี8ใบ มีเยอะมาก A บวก2 กับ A บวก3 ฉันว่าฉันต้องโดนล็อกแน่ๆ ฉันมีดวงว่าอย่างนั้น อุ๊ย อุ๊ย การ์ด นี้ก็พอแล้ว โอเค เต็มให้แม่ลูก ดีมาก แล้วก็เอา เดี๋ยวเรารวมเป็นคู่ทิ้งไว้เลยดีกว่าเนาะ A บวก อันนี้4 อันนี้ A 3 A 3อันนี้ไม่ใช้แล้ว อุ้ย อันนี้เต็มแล้วนี่นา โอเค เอาอันนี้มา เอาลีโอนาร์โดมา เต็ม ไม่เต็ม ไม่ได้อีก อันนี้ละกันเนาะ ได้ละคู่หนึ่ง เดี๋ยวไปเอาการ์ดเชลลี่แป๊บหนึ่งนะ เราจะได้ไม่ต้องเปลือง น่าจะได้การ์ดเชลลี่นะ อาร์ตกับเต็มเนี่ย นี่ไง โอ้ย ฉันลืมเปิด E 2แพ็คนั้นเลยอะ ฉันลืมไปเลยว่าซื้อ E แพ็ค5เราได้อีก2อัน มาค่ะ A บวกมาค่ะ ไม่มีค่ะ A บวกมาค่ะ มาค่ะ โอ้ย A 3ออกง่ายอะไรเบอร์นี้หึ เรารวมไปกี่คู่แล้วอะ คู่เดียวใช่ไหม โอเค คู่เดียวแล้วเราก็มารวมต่อ เรามี A4 2อัน เดี๋ยวเรารวม A4 1 2 3 4 ไม่เต็ม แล้วก็มี A2 ซ้ำมา2อันนี้ A3 นี่ A1 อ๋อ A1 ซ้ำเหรอ โอเค งั้นเอา A1 มา 1 2 3 เดี๋ยว 4 อยู่อีก ไอในนู้น <coughs> มาค่ะ หมดเพชรหมดทองก็วันนี้ละค่ะ นี่ปะ นี่ไง แล้วก็มีรางวัลเล่นชุดที่3ด้วย ว้าว โอ้ย บัก มาสิ โอเค รวม A1 ใช่ไหม อยู่ไหนเอ่ย นี่ไง 1 2 3 4 โอเค แล้วเราก็1 2 3 3เยอะมาก อะไรเต็มแล้วเหรอ โอเค เราเอา3คู่ก่อนดีไหม แค่3คู่ก่อนละกันเนาะ ฉันว่าตังค์ฉันจะไม่มีเอา เต็มให้แม่ลูก ไม่เต็ม ไม่เต็มเลย ไปค่ะ ก็ยังไม่เต็มนะคะ เฮ้ย กูจะมีตังรวมไอ้นี่ไหมเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราเอาอีกใบหนึ่งแล้วเดี๋ยวพอแล้วนะ เราจะไม่มีตังค์รวมการ์ด หาก้อน หาก้อน อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค ถ้าตังค์ฉันไม่มีฉันต้องขายการ์ดกินใช่ไหมฮึ เอาเป็น A2 V 1 1 1 1 มา 1 2 3 20 โอ้ยเต็มให้ฉันบ้างเถอะ ดีมาก ไป มาราธอนรวมกันเลย มา 4 กับ 1 ไป ไปค่ะ คู่แรก ไปค่ะ ตาดา A2 มาแล้วค่ะ โอ้ ว้าว กรีน่าดัง A3 ให้แม่ลูก แต่ฉันว่า A3 โดนล็อกชัวร์ A1 มาแล้ว มาทำไม A2 ฉันโดนล็อก A3 ชัวร์ป้าบ แต่ฉันจะไม่มีทองอัพแล้วอะ โอเค สรุปว่าตอนนี้ขาดแค่ A3 นะ เดี๋ยวถ้าเราได้รวมได้ไม่ก็เปิดได้ในนอกรอบ เดี๋ยวจะเอามารีวิวให้ดูเนาะ แต่ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้นะ ก็วันนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะจ๊ะ เราเจอกันจ้า บ๊ายบาย